ทุเรียนเนี่ยมันเป็นผลไม้ที่มีมากในประเทศไทยแล้วก็มีจำนวนเปลือกทุเรียนเนี่ยค่อนข้างมากแล้วในปัจจุบันนี้ค่ะก็มีกรรมวิธีต่างๆมากมายที่จะนําเปลือกทุเรียนมาใช้ประโยชน์นะคะโดยหาวิธีการใช้ประโยชน์จากตัวเยื่อเปลือกทุเรียนเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดโดยการนํามาทําเป็นบรรจุภัณฑ์อาหารค่ะ สวัสดีค่ะพียนุศีโชระนะคะนักวิจัยชำนาญการจากสถาบันผลิตผลกเกษตรมหาวิทยาลัยกเกษตรศาสตร์ค่ะผลิตภัณฑ์คือบรรจุภัณฑ์จากเยื่อเปลือกทุเรียนเพื่อเก็บกลิ่นทุเรียนส่งออกค่ะค่ะผลิตภัณฑ์บรรจุทุเรียนนะคะก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากเยื่อเปลือกทุเรียนทุเรียนเนี่ยมันเป็นผลไม้ที่มีมากในประเทศไทยแล้วก็มีจานวนเปลือกทุเรียนเนี่ยค่อนข้างมากซึ่งเรายังไม่ได้มีการนํามาใช้ประโยชน์อย่างสูงสุดในปัจจุบันนะคะแล้วในปัจจุบันนี้ค่ะก็มี กรรมวิธีต่างๆมากมายที่จะนําเปลือกทุเรียนมาใช้ประโยชน์นะคะโดยในสถาบันของเราเนี่ยค่ะก็มีองค์ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับตัวการผลิตบรรจุภัณฑ์จากเยื่อพืชธรรมชาติอื่นๆอยู่แล้วด้วยนะคะก็ทําการหาวิธีการใช้ประโยชน์จากตัวเยื่อเปลือกทุเรียนเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดโดยการนํามาทําเป็นบรรจุภัณฑ์อาหารค่ะ ในเปลือกทุเรียนนะคะก็จะมีตัวไฟเบอร์ค่ะหรือว่าตัวเซลลูโลสที่เหมาะสมกับการผลิตเยื่อและกระดาษอยู่นะคะซึ่งมีความสามารถในการขึ้นรูปได้แล้วก็คงรูปได้ทําให้เราสามารถได้บรรจุภัณฑ์ที่แข็งแรงได้ค่ะคือโดยรูปแบบโดยทั่วไปอะคะ่ะบรรจุภัณฑ์ที่เราสามารถใช้งานได้ะคะ่ะก็จะในรูปแบบ แบบไหนก็ได้ค่ะจะเป็นในส่วนของรูปแบบของกล่องข้าวก็ได้จะเป็นลักษณะของจานก็ได้เป็นชามก็ได้ค่ะแต่ในกรรมวิธีในการผลิตของเราอะค่ะก็จะเน้นไปที่การผลิตบรรจุภัณฑ์ที่สามารถเก็บกลิ่นทุเรียนแกะเปลือกได้ค่ะค่ะโดยกรรมวิธีในการผลิตนะคะเราก็จะเริ่มจากการนําเปลือกทุเรียนที่แกะทุเรียนเสร็จแล้วอะค่ะนำมาตากแห้งค่ะ แล้วก็นำมาสับนะคะหลังจากที่เราสับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะทําตัวเปลือกทุเรียนเนี่ยค่ะไปต้มด้วยสารเคมีที่เป็นมิดกับสิ่งแวดล้อมเพื่อให้เกิดโมลพิษน้อยที่สุดในการทาเยื่อกระดาษนะคะหลังจากนั้นเราก็จะนาเยื่อกระดาษที่ได้จากตัวเปลือกทุเรียนเนี่ยค่ะมาขึ้นรูปด้วยวิธีการขึ้นรูปแบบเผาโมดิง้งก็คือเป็นการขึ้นรูปเปียกในอุตสาหกรรมจริงๆนะคะซึ่งโดยเครื่องมือชนิดนี้ค่ะเราก็จะมีเครื่องมือในลักษณะของตัว ตัวแผนทดลองที่สามารถที่จะทำได้ในห้องปฏิบัติการของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะหลังจากนั้นเราก็จะนําตัวบรรจุพัณฑ์เปรียกที่เราได้เนะะี่ยค่ะเข้าไปอัดแห้งก็จะเกิดมาเป็นบรรจุภัณฑ์เพื่อใส่ทุเรียนแกะเปลือกเลยะคะ่ะ โดยบรรจุภัณฑ์แอคทีฟเคลือบผิวของเรานะคะที่เป็นบรรจุภัณฑ์ผลิตจากเยื่อเปลือกทุเรียนนะคะมันสามารถที่จะมีคุณสมบัติพิเศษก็คือมีการเก็บกลิ่นเอทิลีนได้แล้วก็มีการลดปริมาณการผลิตของเอทิลีนได้ทําให้เอทิลีนเนี่ยไม่ละอูอยู่ภายในทําให้ตัวทุเรียนแกะเปลือกเนะะี่ยค่ะสามารถที่จะมีอายุยืนยาวกับปกติได้ในระหว่างการขนส่งนะคะโดยถ้าหากว่าท่านใดสนใจนะคะก็สามารถติดต่อมาได้ที่สถาบันผลิตผลเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ะคะ่ะแล้วก็สามารถที่จะ ขอองค์ความรู้หรือว่ากรรมวิธีในการผลิตทั่วไปของทางสถาบันเพื่อเผยแพร่ให้สู่สาธารณชนได้นะคะหน้าที่ต้องขอขอบคุณสวพมกนะคะสถาบันมีใจและพัฒนาแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะแล้วก็สวกรและร่วมกับบริษัทเอกชนที่สนับสนุนในการพัฒนาองค์ความรู้บรรจุภัณฑ์กล่องใสทุเรียนแกะเปลือกนะคะมาณที่นี้ด้วยค่ะ